ครับ สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับวันที่ 29 นะกุมภาพันธ์นะครับปี 2567 นะครับ เวลาก็ประมาณนี้ครับ 9:25 น.นะครับก็อะไหล่มาแล้วนะครับ E46 นะครับที่สไลด์มาจาก พัฒนานิคมนะครับ นะคันที่จะมุ่งหน้าไปเพชรบูรณ์นะฮะแล้วก็อาการดับกลางอากาศนะครับ ก็เมื่อวานสไลด์มานะวันนี้อะไหล่มานะครับ เมื่อวันซืนนะขออภัยเมื่อวันซืนนะครับดูตามกันไปเลยครับนะอย่างแรกเป็นตัวนี้ครับ ลูกรอกเก่านะฮะ เกลียวหัวรูดนะครับ นะ ผมจึงสั่งลูกรอกใหม่มานะฮะหนึ่งตัวนะครับ อันดับที่สองครับวาล์วนะฮะ นะเขาเรียกวาล์วกักแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมบอกนะฮะ นะน่าจะรั่วในนะฮะ นะ ก็เลยสั่งมาใหม่ครับชิ้นที่สองนะครับชิ้นที่สามนะครับ แข้งเซนเซอร์นะครับหรือเซนเซอร์จุดระเบิดนะหรือเซนเซอร์ข้อเหวี่ยงนั่นเองครับนี่ของเก่านะสามตัวนะ ก็วางไว้นะฮะ ของใหม่ลูกรอกนะครับมานะครับ นะ หนึ่งตัวนะครับของใหม่ วาล์วสั่งเบิกห้างมาเลยครับนะของห้างเลยครับ นะกักแรงดันน้ำมันครับ ตัวใหม่นะฮะ ตัวที่สองครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ ก็เป็น แข้งเซนเซอร์นะฮะหรือเซนเซอร์จุดระเบิดนะครับนะใหม่เอี่ยมนะ ครับ นะนี่ครับ นะเดี๋ยวผมดูครับประเทศอะไรนะฮะนะของมีแบรนด์นะครับเดี๋ยวตาผมก็ไม่ดี น่าจะไชน่านะฮะ นะของไชน่าครับ นะของแท้ไม่รู้ว่าจะเลิกผลิตหรือเปล่า นะฮะ ก็ตัวนี้แหละครับนะสามตัวฮะก็จบไปนะครับเดี๋ยวเราดำเนินการเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการนะครับนี่ฮะ มินินะฮะ นะของมินิคูเปอร์ครับ Make in เยอรมนีนะฮะของแท้นะครับ ก็เป็นตัวคันที่แมนนะฮะเมื่อวานนะฮะที่มา ก็เดี๋ยวนะฮะผมตัดให้ดูครับ นะเพราะว่าเราดูแล้ว กรองอากาศเขาไม่ค่อยดีนะฮะนะ นี่ฮะกรองใบใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมไปหยิบกรองใบเก่ามาให้ดูนะครับนะ ก็พยายามเป่าฝุ่นแล้วครับเนี่ยมันไม่ออกนะ มันฝุ่นมันหนามากครับ นะเพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนเลยดีกว่าครับนะ อันนี้น่าจะเป็นติดรถมาจากป้ายแดงนะครับ เนี่ยฮะเยอรมนีฮะ Made in เยอรมนีนะครับ ก็รถเขา 140,000 กิโลนะฮะ นะ อันนี้ก็เยอรมนีเหมือนกันครับ Make in เยอรมนีครับ นะสร้างในเยอรมันครับนะเดี๋ยวเราลงวันที่ไว้ครับ ก็ตามที่ท่านเห็นนะฮะ ว่ารถเมื่อถึงกำหนด 100,000 กิโลแล้วนะฮะหรือแสนกว่าแล้วย่อมมี อะไหล่หรืออุปกรณ์นะฮะที่เสื่อมสภาพนะครับ นะตามอายุนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลดีนะครับรถก็จะอยู่ในสภาพที่ดีมากครับ อย่างเช่นคันนี้ฮะ นะ ก็อันนี้กล่องมาแบบนี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวลูกชายให้ลูกชายใส่นะไทเกอร์นะไม่รู้จะตื่นยังครับ นะเดี๋ยวลูกชายใส่ก็ฝากไว้ด้วยครับนะ ก็วันนี้คงออก2คันแล้วครับ EC6 นะครับพัฒนาคันนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับ คันที่นะฮะ เมื่อวานที่เรา ล้าง catalytic นะครับกับกรองอนุภาคเรียบร้อยนะฮะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนะ ก็น่าจะจบแล้วครับนะครับ นะก็ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับฝากไว้ด้วยนะฮะท่านไหนที่ใช้รถนะครับแล้วกิโล150,000ขึ้นไปแล้วนะครับเกือบ200,000นะครับ นะให้ดูแลอุปกรณ์ ให้ดีนะให้อยู่ในสภาพนะครับเพราะว่ามันมีกำหนดทุกตัวนะครับรถยุโรปนะเบนซ์ BM นะ เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ พอจะใกล้เดือนเมษายนนะครับสงกรานต์นะครับคุณจะเสียอารมณ์นะฮะต้องรีบดำเนินการก่อนนะครับ โดยเฉพาะพวก กิโลที่ใกล้ถึงนะครับตัวอันตรายอย่างเช่นออยเครื่องออยเกียร์ครับ นะไดชาร์จครับถึงกำหนดยังครับปั๊มติ๊กฮะถึงกำหนดไหมฮะสายพานหน้ากรอบแตกร้าวไหมครับลูกรอกดังไหมครับ นะจุดพวกนี้สำคัญหมดครับแบตเตอรี่ใกล้เสื่อมอายุหรือยังนะเพราะในยุโรปเนี่ย กำลังไฟสำคัญนะฮะ มันจะทำให้กล่อง ต่างๆนะครับ มีปัญหาได้นะครับนะก็คือไฟไม่เสถียรนะฮะ มันจะสร้างความเสียหายให้แก่อุปกรณ์อื่นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องตรวจสอบนะครับหรือเกียร์นะฮะมีอาการกระตุกเบาๆ ต้องให้รีบช่างดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันครับ นะและตรวจสอบเบื้องต้นครับนะจะทำให้ปัญหาไม่ลุกลามนะใหญ่โตนะครับ แล้วก็ทำให้เราเสียเงินมากมายนะครับก็เป็นได้นะที่ผ่านมานะฮะ เพราะฉะนั้น FC ที่ดูช่องผมอยู่นะครับก็ขอขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หากท่านเห็นคลิปนี้ว่าผมนำมาประโยชน์มาเสนอแล้วก็เปิดเผย นะพูดแต่จริงครับนะช่างอภิชัยพูดแต่จริงก็ให้ช่วยกันครับนะแชร์ไปครับนะขอความกรุณาครับ ท่านไหนที่ FC หรือว่าผู้ที่เข้ามาชมใหม่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับ แล้ว ช่างที่ยัง มาดำเนินการยุโรปใหม่ๆบางตัวก็ยังอาจจะไม่ละเอียด ทราบไปพร้อมๆกันนะครับนะเพราะผมไม่ได้บังนะฮะ นะ รู้ก็ดีครับจะได้เอาไปเป็นแนวทาง maintenance รถ ลูกค้าในพื้นที่นะครับ นะอย่างถูกต้อง เป็นผลดีกับทุกฝ่ายครับนะสิ่งที่ผมนำมาเสนอส่วน ผมพยายามให้ท่านเลี่ยงนะ อู่ไหนหรือท่านไหนนะที่ว่าไม่ดำเนินการขั้นตอนต้องนะครับก็ลองเปลี่ยนนะ การบริหารของท่านนะครับหรืออะไรต่างๆครับ นะให้มาสู่ขั้นตอนต้องนะครับ นะจะได้มีลูกแยะครับนะครับความจริงนะฮะดีที่สุดครับนะกินยาวๆครับ นะอย่า อะไรสั้นครับนะเพราะเดี๋ยว โทรศัพท์มา มีกันทุกเครื่องนะฮะมีอาวุธกันทุกเครื่องแล้วเพราะนั้น ทุกคน มีโทรศัพท์เป็นอาวุธแล้วนะแล้วก็มีผู้เนี่ยออกมาบอกแล้ว ครับพวกคุณก็ตื่นตัวกันได้แล้วนะฮะแล้วก็แต่สิ่งที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็ ดำเนินกิจการไปนะครับส่วนผู้ใช้ก็ พยายามเรียนรู้นิดนึงนะเวลา แนะนำอะไรครับก็ลองพิจารณาแล้วก็นำไปกลั่นกรองไปหาข้อมูลแล้วก็ทำนะ จะไม่ต้องไปทะเลาะนะครับ บางที ช่าง ซ่อมให้เราอย่างหนึ่งจะรับผิดชอบหลายอย่างก็คงไม่ได้นะ มันเป็นเฉพาะนะครับนะ เราซ่อมเฉพาะจุดเราก็ต้องเข้าใจว่าเราทำเฉพาะจุดจริงๆนะครับเราไม่ได้ซ่อมทั้งหมด นะครับ การประกันหรือการแปลหลังซ่อมก็มีขีดจำกัดนะครับเข้าใจตรงนี้ฮะสำคัญนะครับผมพยายามอธิบาย นะครับแต่ถามว่าช่าง ซ่อมแล้วจะจบไหมอันนี้มันบอกไม่ได้รถ นะครับว่าซ่อมตัวไหนเปลี่ยนกี่ตัวเพราะว่า ทำให้รถมีปัญหาหรือทำให้รถดับ มีเป็น10ตัวมากเพราะฉะนั้นการที่มาตัว2ตัวมันไม่ได้ชี้วัดว่ารถท่านจะต้องสมบูรณ์ตลอด นะครับก็ฝากจุดนี้ไว้ครับ ฝากกดแชร์ช่วยๆกันหน่อยครับผมแชร์ออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ผมขอบคุณมากๆสวัสดีครับ